สวัสดีค่ะ ได้เวลานอนแล้วที่นอนน้องมาอยู่ไหน เอ้ย ได้เวลานอนแล้วนะคะ เพื่อนๆ เอ้ย เรียกเข้ามาเอา ไปเลียปากอยู่กินอะไรมาลูก ได้เวลานอนแล้วจ้า เอานอนลูกสิเลยมานั่งนะ ไม่ได้เวลานั่งนะ แม่บอกว่าได้เวลานอนแล้วเอานอนลูกนอนน้องมาลูก โอ้ <laughs> รำคาญพัดลมเหรอลูก อ่ะนอนลูกนอนเดินเดินตามพ่อทั้งวันค่ะ วันนี้พ่อไปหาปลา เหมือนจะเจ็บขา อืม วันนั้นแม่กับพ่อไปรับพี่หนูเทียนมา หมุนไปหมุนมา โอ้ยตกตรงระเบียงบันไดอีกค่ะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยโอ้ยพ่อวิ่งมาอุ้มเบา โอ้ยตัวก็ผอมผอม บอกให้นอนรออยู่บ้านหันมาโอ้ยลูกเดินตามไปชายน้ำน้องมาน่ะ น้องพิงค์ไม่เป็นไรหรอก น้องมาเขาตัวใหญ่ นอนนะบอกบอกแม่แม่ว่าน้องมาจะนอนแล้วนะคะ อ้าวอัญเชิญน้องพิงค์มาอ้าวน้องพิงค์มาอีกค่ะเพื่อนๆอ่ะมาลูกมาเอาคนช่วยเข้ามาเลยคนช่วยเหมยอุ้มไหนที่นอนลูกไหน เออเหยียบเข้าไปที่นอนพ่อนั่นนะอย่าไปเลกันลูกอย่าไม่เลเออ ที่นอนอากาศเย็นต้องปูที่นอนให้ค่ะ เออ อืมดูหน้าตาครับ อุ้ยทำไมหน้าจ่วยจังลูกลูกสาวใครหลับตาปิ้ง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 เงยหน้าด้วย ยิ้มให้แม่แม่ด้วยลูกปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้งลูก เอ้ย น้องมา เอาอันนี้ไม่ง่วงนะง่วงหรือหิวเนี่ยฮะ ง่วงหรือหิว เออ ได้ยินเสียงอะไรป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กไม่ได้พ่อเก็บจาน อันนี้ค่ะ โอ้พ่อกระจายอยู่ทั้งวันทั้งคืนหนังพ่อนั่น หนัง สงครามฆ่ากันเลือดท่วมจออยู่พ่อโอ้น้องมาน้องพิงค์เขานอนนะคะเขาเป็นหมานอนง่ายค่ะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมากค่ะคิดถึงเพื่อนๆค่ะก็เลยพาน้องมาน้องพิงค์มา มา good night เพื่อนๆค่ะ โอ้ยก็หน้าดำเถอะเนาะ เอา เอางอนอะไรคนนี้งอนอะไรจ๊ะไม่พูดไม่จา โอ้ยไม่ใช่หนังสงครามหนังเก่าเก่าค่ะเพื่อนๆนั่นน่ะนี่รุดหรืออะไรนั่นน่ะ <laughs> เออพ่อลุงนั่นน่ะเพื่อนๆเขาชื่ออะไรนั่นน่ะ <laughs> หนังเก่า <laughs> พ่อลุงน่ะ <laughs> สวัสดีนะคะเพื่อนๆมาเปิดหนังให้ลูกดูอยู่นี่แหละ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ